สวัสดีครับพี่พี่น้องที่กำลังรับชมรายการไลฟ์สดของสื่อมวลชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับพบกันอีกครั้งในวันพุธนะครับทุกๆวันพุธเราก็มีนัดกันที่นะครับสถานีนะครับของสื่อมวลชนนะครับเป็นสถานีเล็กๆนะครับที่พ่อเองนะครับทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งในการเป็นพิธีกรนำเสนอนะครับเหตุการณ์ต่างๆในสังฆมณฑลรายงานข่าวสารต่างๆรวมถึงการประชาสัมพันธ์เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับในรอบหนึ่งอาทิตย์ของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรา ก่อนอื่นหมดนะครับพ่อขอทักทายและก็สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้องนะครับและก็สุขสันต์วันปัสกาแด่พี่น้องที่ที่กำลังรับชมนะครับรายการหย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับขอให้พี่น้องได้รับพระพรของพระเป็นเจ้าในช่วงนะครับปัสกานี้นะครับเราก้าวเข้าสู่การเฉลิมฉลองสำคัญของชีวิตคริสตชนของเราอีกครั้งหนึ่งอีกปีหนึ่งในการสมโภชปัสกาการกลับคืนชีพของพระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับเชื่อแน่ว่าพี่น้องหลายๆท่านคงมีโอกาสได้ร่วมในพิธีตรีวานและก็การสมโภชปัสกาในวัดของพี่น้องถ้าพี่น้อง เห็นเหตุการณ์นะครับต่างๆนะครับที่ฝ่ายสื่อมวลชนของเราพยายามนำเสนอไม่ว่าจะเป็นภาพของบรรยากาศพิธีกรรมต่างๆในวัดต่างๆที่นะครับได้รับ จากคุณพ่อเจ้าวัดแล้วก็นำเสนอให้พี่น้องพี่น้องอยากจะเห็นว่านะครับมีรูปของพี่น้องหรือเปล่านะครับว่ามีวัดของเราหรือเปล่าสามารถไปดูในเพจ Facebook ของสื่อมวลชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรา วันนี้เช่นเดียวกันพ่อก็มีข่าวสารต่างๆมากมายอยากจะนำเสนอให้กับพี่น้องนะครับได้รับทราบนะครับความเป็นไปนะครับแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับซึ่งนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีกิจกรรมต่างๆและก็เป็นข่าวเด่นนะครับในสังฆมณฑลของเราดังนี้นะครับหนึ่งก็คือค่ายคำสอนภาคฤดูร้อนของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรา อย่างข่าวที่สองก็คือค่ายคำสอนภาคฤดูร้อนในเขตชานุมานและเขมราชและข่าวที่สามก็คือค่ายผู้นำเยาวชนคาทอลิกสี่สังฆมณฑลอีสานครั้งที่สิบเอ็ดนะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมเนื่องจากว่านะครับปกติเราจะมีค่ายใหญ่อยู่ที่นะครับบ้านเนนคริสตสภาจักรรวมทั้งวัด พระแม่พระฟาติมานาคำเป็นประจำทุกปีนะครับใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์กว่าๆหรือประมาณสิบสองวันนะครับแต่ด้วยเหตุการณ์สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้เราไม่สามารถจัดค่ายที่มีคนจำนวนมากๆนะครับมามารวมกันได้ภายใต้นะครับข้อกำหนดและก็การป้องกันนะครับในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเราเห็นว่าสถานการณ์เวลานี้นะครับโดยเฉพาะในจังหวัดอุบลราชธานีของเราก็เป็น สถิติจำนวนตัวเลขที่น่าเป็นห่วงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับนะครับ ผ่านทางศูนย์คริสตศาสนธรรมก็ได้จัดให้มีการนะครับ สอนคำสอนและก็เรียนคำสอนสำหรับเด็กๆที่อาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เรียนคำสอนนะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของค่ายคำสอนฤดูร้อนของสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเราซึ่งค่ายคำสอนนี้นะครับถูกจัดขึ้นโดยศูนย์คริสตศาสนธรรมนะครับสังฆมณฑลอุบลราชธานีนำโดยคุณพ่อคำดีทองมากผู้อำนวยการศูนย์คริสตศาสนธรรมสังฆมณฑลอุบลราชธานีได้จัดค่ายคำสอนภาคฤดูร้อนสังฆมณฑลอุบลราชธานีประจำปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะครับเพื่อให้เด็กนักเรียนคำสอนที่ห่างไกลวัดหรือไม่มีโอกาสได้เรียนคำสอนระหว่างปีจะได้เรียนคำสอนและได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง เวลานี้ก็กำลังดำเนินการเรียนการสอนอยู่ที่นะครับโบสถ์แม่พระฟาติมานาคำนะครับนะครับแล้วก็จัดที่ศูนย์คริสตศาสนธรรมสังฆมณฑลอุบลราชธานีตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ลูกหลานของเราจะได้เรียนคำสอนนะครับต้องขอบคุณศูนย์คริสตศาสนธรรมนะครับที่นะครับได้จัดโครงการดีๆอย่างนี้รวมทั้งนะครับ ถ้าในโอกาสต่อไปนะครับเชื่อแน่ว่านะครับหากสถานการณ์ดีขึ้นค่ายคำสอนซึ่งพอเชื่อว่าน้องๆเยาวชนหรือว่านะครับบรรดาผู้ใหญ่หลายๆท่านได้มีโอกาสมาค่ายแห่งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในโอกาสต่อไปหากสถานการณ์ดีขึ้นเชื่อว่าผ่านทางศูนย์คริสตศาสนธรรมของเราก็จะจัดค่ายใหญ่และก็เป็นโอกาสให้กับลูกหลานของเราได้เรียนคำสอนอีกครั้งหนึ่งด้วยครับนี่คือค่ายคำสอนที่จัดขึ้นในระดับของสังฆมณฑลและก็ นะครับจัดอยู่ที่นะครับวัดแม่พระฟาติมานาคำนอกจากนั้นก็ยังมีอีกค่ายคำสอนแห่งหนึ่งนะครับก็คือค่ายคำสอนเขต ชานุมานและเขมราชของเรานะครับนำโดยคุณพ่อเจ้าวัดแห่งนี้ก็คือคุณพ่อนราธิปงามวงศ์นะครับเจ้าอาวาสวัดแม่พระฟาติมาชานุมานนะครับที่นี่เองก็จัดค่ายคำสอนฤดูร้อนนะครับในเขตชานุมานและเขมราชนะครับนะครับในโอกาสนี้ก็ได้จัดค่ายคำสอนขึ้นนะครับแล้วก็รวบรวมบรรดาเด็กๆนะครับตามวัดต่างๆที่อาจจะไม่มีโอกาสได้เรียนคำสอนหรือไม่ไม่มีโอกาสที่จะมาเรียนคำสอนเนื่องจากบ้านอาจจะไกลจากโบสถ์นะครับแล้วก็ขณะนี้ก็ยังอยู่ในการดำเนินการเรียนการสอนนะครับ และเด็กนักเรียนนะครับ สมทบจากจังหวัดยโสธรด้วยนะครับหมายถึงวัดแม่พระแห่งสากลโลกนะครับยโสธรซึ่งได้นำโดยคุณพ่อวีระเดชศิลาโคตนะครับครับค่ายคำสอนแห่งนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง นะครับที่วัดแม่พระฟาติมาชานุมานนะครับอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็ถือเป็นโอกาสที่เราได้ดูแลความเชื่อของบรรดาลูกหลานของเรานะครับแน่นอนว่าการสอนคำสอนนะครับเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งในพระศาสนาจักรซึ่งจะเป็นการนะครับสอนให้เขาได้รู้จักเรื่องของพระเยซูเจ้าพ่อยัง อยากจะประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องด้วยว่าในฐานะที่เราเป็นคริสตชนนะครับบรรดาพ่อแม่นะครับนะครับพ่อพ่อแม่หรือว่าปู่ย่าตายายนะครับเราต้องพยายามที่จะสอนลูกหลานของเราให้สวดภาวนาให้มีชีวิตสนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสวดภาวนาในครอบครัวของเราก็ยังเป็นการสอนคำสอนสอนด้วยชีวิตสอนด้วยการเตือนสอนของพวกเขาด้วยเป็นการร่วมมือกับนะครับสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับเป็นการส่งต่อความเชื่อด้วยนะครับนึกหน้าที่เหล่านี้ก็เป็นหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องคริสตชนของเราสามารถทำได้นะครับที่บ้านของเราด้วยเช่นเดียวกันก็ยังฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้เราร่วมมือกับสังฆมณฑลในการที่จะสอนลูกหลานของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนะครับในข่าวที่สามนะครับพ่อก็หยิบยกข่าวของนะครับศูนย์ประสานงานเยาวชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับนะครับระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเมษายนคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ศูนย์ประสานงานเยาวชนสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับนำโดยคุณพ่อสุพจน์สายเสมาและคุณพ่อสิริชัยพุษาผู้ประสานงานเยาวชนและตัวแทนเยาวชนนะครับจำนวน สิบ คนนะครับก็ได้เข้าร่วมค่ายผู้นำเยาวชนคาทอลิกสี่สังฆมณฑลอีสานครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับซึ่งค่ายนี้ใช้หัวข้อภายใต้พระวรสารที่ว่าลมย่อมพัดไปตามทิศทางที่ลมต้องการท่านได้ยินเสียงลมพัดแต่ไม่รู้ว่าลมพัดมาจากไหนและจะพัดไปทางไหนโดยสังฆมณฑลอุดรธานีนะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดค่ายณสวนสัตว์ขอนแก่นจังหวัดอุบลราชขออภัยนะครับสวนสัตว์จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งในครั้งนี้ค่ายนี้ก็กำลังดำเนินการนะครับอยู่นะครับที่นะครับจังหวัดขอนแก่นในนามของสังฆมณฑลอุดรธานีนะครับเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ซึ่งสังฆมณฑลอุบลเราผ่านทางผู้ประสานงานคุณพ่อทั้งสองท่านและก็ตัวแทนน้องๆเยาวชนนะครับก็ได้ร่วมร่วมในกิจกรรมเหล่านี้ด้วยขอคำภาวนาเพื่องานเยาวชนของเราด้วยนะครับในการที่จะนะครับให้พวกเขาได้ตระหนักถึงหน้าที่ของพวกเขาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับชีวิตของพวกเขาที่เป็นปัจจุบันและอนาคตสำหรับพระศาสนาจักรของเราด้วยสำหรับชุมชนสำหรับบิดามารดาแน่นอนว่าการส่งเสริมเยาวชนของเราการสอนการให้เขาได้มีโอกาสนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราจะช่วยส่งเสริมให้นะครับงานเยาวชนของเรา มีความก้าวหน้าและสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพ และก็ความเชื่อของบรรดาลูกหลานเยาวชนของเราให้มีความเด่นชัดในฐานะที่พวกเขาเป็นคริสตชนด้วยนะครับนี่คือข่าวกิจกรรมต่างๆในสังฆมณฑลอุบลราชธานีของเรานะครับที่ผ่านพ้นมานะครับแล้วก็หยิบยกมารายงานและก็นำเสนอให้กับพี่น้องทุกท่านได้ทราบด้วยนะครับเอ๊ะก็ยังมีข่าวอีกข่าวหนึ่งที่พี่น้องนะครับพ่อได้เพิ่มเติมแล้วก็อยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันซึ่งข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่สำคัญนะครับซึ่งนะครับเราทราบแน่ว่านะครับทุกๆที่นะครับวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเรามีการสมโภชปัสกานะครับซึ่งเป็นการสมโภชการกลับคืนพระชนมาชีพของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับพ่อก็ได้รับบทความและมีโอกาสอ่านบทความใน Pope Report นะครับในหัวข้อข่าวนะครับนะครับที่พระสันตะปาปาเองพระองค์ถวายมิสซานะครับวันปัสกาและพระองค์ก็นะครับให้ข้อคิดหลายอย่างสำหรับ บรรดาคริสตชนที่โรมและก็บรรดาคริสตชนทั่วโลกด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญคือโป๊ปฟรานซิสนะครับพระองค์ย้ำนะครับว่าสันติภาพคือความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานของทุกๆคนไม่ใช่เพียงหน้าที่ของคนใดคนหนึ่งแต่ว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องรักษาสันติภาพนะครับ ในโอกาสนี้นะครับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับพระองค์ก็ทรงถวายมิสซาสมโภชปัสกาและประทานพรแก่โรมนะครับและโลกท่ามกลางผู้ร่วมพิธีมากกว่านะครับ หนึ่งแสน คนนะครับพระสันตะปาปาทรงแบ่งปันว่านะครับเราจับมือกันฟันฝ่าโรคระบาดที่กินเวลาสองปีนะครับแต่ตอนนี้เราปล่อยมือและให้จิตวิญญาณของกาอินที่มองอาแบนน้องชายเป็นศัตรู มาครอบงำ ดังนั้น ช่วงเวลาแบบนี้แหละเราต้องการพระเยซูผู้ตรัสกับเราว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่าน ทรงวอนขอสันติภาพในยูเครนและหลายพื้นที่ในโลก นะครับหนึ่งในนั้นคือเมียนมานะครับดินแดนที่ความเกลียดชังและความรุนแรงยังคงประทุอยู่ ทรงย้ำเราต้องเอาชนะ เราต้องเอาชนะด้วยสันติภาพของพระคริสต์สันติภาพคือความเป็นไปได้สันติภาพคือหน้าที่ สันติภาพคือความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานของพวกเราทุกคนเวลาที่พวกอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเป็นคำที่พระสันตะปาปาเองพระองค์ก็ตัดจากใจพระองค์ก็ต้องการบอกกับพวกเราแต่ละคนด้วยว่าเราต้องทำหน้าที่ในการรักษาสันติภาพ นอกจากนั้นนะครับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเป็นประธานในพิธีมิสซาวันอาทิตย์สมโภชปัสกานะครับและการประทานพรแก่โรมและโลกนะครับในภาษานะครับ ที่ภาษาพระศาสนาจักร Urbi et Orbi นะครับก็คือการประทานพรแก่โรมและโลกนะครับณลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตรวาติกันนะครับท่ามกลางผู้มาร่วมพิธีมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับมิสซาในวันนี้พระสันตะปาปาเองนะครับไม่ได้เทศสอนเพราะทรงให้ทุกคนสงบนิ่งรำพึงไตร่ตรองพระวรสารที่ได้ฟัง นะครับส่วนการประทานพรแก่โรมและโลกพระสันตะปาปาทรงขึ้นไปบนระเบียงมหาวิหารและตรัสเริ่มต้นด้วยการนำพระดำรัสของพระเยซูเจ้ามาทักทายว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่าน พระสันตะปาปาทรงกล่าวว่าในช่วงเวลานี้ สายตาเราคงไม่อาจจะเชื่อว่าเราอยู่ในปัสกาแห่งสงคราม ผู้คนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก เหตุการณ์เช่นนี้ทำให้เราต้องพยายามอย่างหนักที่จะเชื่อที่จะเชื่อว่าพระเยซูเจ้าทรงกลับคืนชีพจากความตายแล้วจริงๆพระสันตะปาปาก็ยังบอกว่าช่วงเวลานี้ยิ่งกว่าช่วงเวลาอื่นใดเราต้องการพระเจ้า เราก้าวผ่านการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งกินเวลามาสองปี มันหนักหนาสาหัสมันเป็นช่วงเวลาที่เราต้องจับมือกันเดินออกจากอุโมงค์แต่ทรงแต่ตรงกันข้ามเรากลับแสดงออกถึงจิตวิญญาณของกาอินที่ไม่ได้มองอาแบนเป็นน้องแต่มองเป็นศัตรูและต้องการกำจัดเขานี่แหละเราจึงต้องการพระเยซูเจ้าให้มายืนอยู่ท่ามกลางเราและตรัสกับเราว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่าน จากนั้นสมเด็จพระสันตะปาปาทรงกล่าวเรียกร้องสันติภาพในประเทศต่างๆแน่นอนว่าพระองค์จะเริ่มต้นด้วยการไม่กล่าวถึงยูเครนไม่ได้เลยพระสันตะปาปาบอกว่าพระองค์ต้องเนตรเห็นครอบครัวต้องพลัดพรากลูกต้องกำพร้าและเด็กบางคนต้องตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของมารดาด้วยพระสันตะปาปาทรงเรียกร้องให้เราเปิดประตูต้อนรับผู้ลี้ภัยสงครามการแสดงออกเช่นนี้คือพระพรที่มีต่อสังคมของเราพระสันตะปาปาไม่ลืมจะกล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและปาเลสไตน์นะครับ เลบานอนซีเรียอิรักลิเบียเยเมนคองโกเอธิโอเปียแอฟริกาละตินอเมริกาและอัฟกานิสถาน พระสันตะปาปาทรงวอนขอพระเจ้าประทานพระพรแห่งการคืนดีให้กับเมียนมาประเทศที่ความเกลียดชังและความรุนแรงยังคงปะทุยังคงปะทุอยู่ และในตอนท้ายนะครับสมเด็จพระสันตะปาปาทรงวิงวอนพระเจ้าโปรดร่วมทางกับเราบนหนทางของการคืนดีของพุทธศาสนาจักรคาทอลิกแคนาดากับชนพื้นเมืองนะครับ นะครับพระองค์ก็ตรัสทิ้งท้ายว่าพี่น้องที่รักขอให้เรามีชัยชนะด้วยสันติของพระคริสต์สันติภาพคือความเป็นไปได้สันติภาพคือหน้าที่สันติภาพคือความรับผิดชอบขั้นพื้นฐานของทุกคน นี่คือคำที่สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ตรัสทิ้งท้ายและเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกร้องให้กับพวกเราทำหน้าที่ของนะครับในการที่จะต้องรักษาสันติภาพด้วยนะครับการรักษาสันติภาพไม่ใช่ว่าเราต้องทำหน้าที่เป็นผู้นำในการที่จะไปเจรจาเท่านั้นแต่ในฐานะที่เราเป็นคริสตชนพระเยซูเจ้าก็บอกว่าเราต้องภาวนาอยู่เสมอเพื่อให้เรามีความเชื่อความเข้มแข็งในสถานการณ์ที่พี่น้องของเรานะครับต้องตกอยู่ในความทุกข์ยากลำบากร่วมในความทุกข์เหล่านั้นและก็ให้สิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนกับนะครับช่องทางหนึ่งที่เราจะคิดถึงพระเจ้าคิดถึงนะครับทุกๆคนที่อยู่ในโลกใบนี้ที่กำลังอยู่ในความทุกข์ยากลำบากนะครับต้องมองทุกๆคนด้วยสายตาแห่งความเป็นพี่น้องกันนะครับคือนี่คือสิ่งที่พระสันตะปาปาเองพระองค์ทรงเตือนสอนพวกเราแต่ละคนในโอกาสสมโภชปัสกา นอกจากนั้นนะครับก็เป็นข้อคิดสำหรับพวกเราแต่ละคนด้วยนะครับนะครับรายการหย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่ให้การรับชมมาอยู่เรื่อยๆนะครับนะครับพ่อขอหยิบยกนะครับคำของพี่น้องนะครับบางท่านที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับผม บางคนก็สวัสดีคุณพ่อนะครับขอบคุณนะครับทักทายกันนะครับสวัสดีคุณพ่อทองแดงนะครับผมใช่ครับผมคือคุณพ่อทองแดงนะครับแล้วก็สุขสันต์วันปัสกานะครับก็สุขสันต์วันปัสกาแด่ทุกท่านด้วยนะครับ ได้ทราบข่าวดีมากขอบคุณนะครับที่สะท้อนนะครับให้กับรายการของสื่อมวลชนของเราด้วยเพื่อจะได้นะครับนำนะครับข่าวสารและก็การปรับปรุงเพื่อให้รายการของเราดีขึ้นในการนำเสนอข่าวสารต่างๆนะครับได้เห็นในไลฟ์สดของค่ายที่ชานุมานโอ้ใช่นะครับ วัดชานุมานของเราก็มีเพจนะครับก็คือวัดแม่พระฟาติมาชานุมานถ้าอยากจะเห็นนะครับกิจกรรมต่างๆนะซึ่งคุณพ่อนราธิปงามวงศ์นะครับท่านก็ได้นำเสนอนะครับเกี่ยวกับนะครับกิจกรรมต่างๆของวัดดังดีนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ทักทายได้นะครับผมเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผู้รับชมทุกท่านก็ขอขอบคุณนะครับในการรับชมเกี่ยวกับรายการหย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีนะครับผมก็ขอให้พี่น้องนะครับมีความสุขในช่วงเทศกาลปัสกาและก็อย่าลืมหน้าที่ที่พระสันตะปาปาสอนเรานะครับก็คือเรามีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบและก็ภาวนาเพื่อสันติภาพในโลกด้วยนะครับทุกๆวันให้มีข้อตั้งใจอย่างหนึ่งก็คือเราภาวนาเพื่อสันติภาพในโลกของเรานะครับเพื่อถ้าเราทำเช่นนี้เพราะก็เชื่อว่าพระเป็นเจ้าก็อวยพรชีวิตของเราด้วยนะครับสุขสันต์วันปัสกาแด่พี่น้องทุกท่านขอพระเป็นเจ้าทรงประทานสันติสุขให้กับทุกๆท่านทุกๆครอบครัวและทุกๆที่นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมรายการหย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานีครับสวัสดีครับ
หย่างไปนำกันสังฆมณฑลอุบลราชธานี